ในขณะนี้กลุ่มลูกจ้างทำงานบ้านก็ได้เข้าพบกับรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเพื่อที่จะเรียกร้องให้ตัวแทนกระทรวงแรงงานที่จะเข้าร่วมการประชุมนานาชาติในเดือนมิถุนายนนี้ได้สนับสนุนร่างอนุสัญญาและข้อตกลงต่างๆที่จะเป็นหลักประกันการคุ้มครองสิทธิแรงงานให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล ตัวแทนกลุ่มลูกจ้างทำงานบ้านแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยเครือข่ายองค์กรแรงงานจำนวนประมาณ 10 คนเข้ายื่นข้อเรียกร้องต่อนายปกรณ์อมรชีวินรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานเพื่อขอให้คณะผู้เข้าร่วมประชุมประจำปีองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือว่า ILO สมัยที่ 100 ที่นครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสในเดือนมิถุนายนนี้ได้สนับสนุนร่างอนุสัญญาเพื่อคุ้มครองลูกจ้างทำงานบ้านรวมทั้งข้อแนะนำที่มีต่อ ILO ให้จัดทำขึ้นและสำรวจความคิดเห็นจากกลุ่มประเทศสมาชิกตั้งแต่ปี 2553 เพื่อคุ้มครองสิทธิแก่แรงงานเหล่านี้เช่นค่าจ้างที่เป็นธรรมวันหยุดประจำสัปดาห์และวันหยุดประจำปีความเสี่ยงเรื่องการถูกละเมิดทางเพศซึ่งหากการประชุมในครั้งนี้มีการรับรองร่างอนุสัญญาก็จะมีผลบังคับใช้ในประเทศสมาชิกของ ILO ซึ่งจะถือเป็นข้อตกลงร่วมกันในระดับสากล
จากบางคนที่เขาถูกต้องตามกฎกระทรวงที่ว่าพวกโรงงานอะไรเขาทำนี่เขาได้8 ชั่วโมงใช่ไหมแต่เราไม่ได้8 ชั่วโมง แต่ถ้าออกมาแล้วว่าการทำงานของเราคงจะเป็นธรรมมากขึ้นในชั่วโมงในการทำงาน เพราะบางทีมันไม่ใช่8 ชั่วโมงเหมือนคนอื่นอาจจะเป็น12 13 ชั่วโมงอย่างนี้6 โมงเช้าเลิก4 ทุ่ม
แล้วก็ลูกจ้างนายจ้าง
ตัวแทนกลุ่มลูกจ้างทำงานบ้านยังเรียกร้องให้กระทรวงแรงงานเร่งประกาศกฎกระทรวงเพื่อคุ้มครองลูกจ้างทำงานบ้านภายในเดือนสิงหาคมนี้เพื่อให้สอดคล้องกับวันแม่บ้านสากลในวันที่ 28 สิงหาคมซึ่งขณะนี้กฎกระทรวงอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเพื่อเพิ่มความคุ้มครองในด้านต่างๆให้กับลูกจ้าง หลังจากนี้จะเปิดรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องผ่านทางเว็บไซต์และนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเพื่อนำไปประกาศเป็นกฎกระทรวงต่อไป และจากการสำรวจเมื่อปี 2552 โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่าจำนวนผู้มีงานทำที่เป็นลูกจ้างในครัวเรือนส่วนบุคคลมีประมาณ 230,000 คนในขณะที่สถิติจากสำนักงานบริหารต่างด้าวพบว่าแรงงานข้ามชาติที่จดทะเบียนบัตรอนุญาตทำงานอาชีพทำงานในบ้านปี 2553 นั้นมีจำนวนสูงถึง 129,000 คน